สวัสดีครับผม มื้อนี้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะก็สิพามาใส่ตุ้มดักปลาไหลเด้อครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็สิเป็นหมายใหม่เด้อครับพี่น้องครับ ก็สิลงมันตุ้ม 10 หลังเด้อครับพี่น้องครับผม มาติดตามรับชมเลยครับพี่น้องครับ ว่าเฮาได้เหยื่ออิหยังมาครับมื้อนี้ครับผม ไปเลยครับพี่น้องครับ เหยื่อเฮาก็สิได้ไก่ตุ้มเด้อครับพี่น้องครับผม ใส่ตุ้ม 10 หลังครับพี่น้องมื้อนี้ครับผม ตุ้มก็เฮ็ดเองเด้อครับพี่น้องครับ ครับ ง่าไม้ครับผม ช่องอีสานเขียวเด้อครับพี่น้อง คันไผสนใจอยากได้เพิ่นก็สั่งได้ครับ ผมก็สั่งเพิ่นมากันครับผม แต่ว่าตุ้มนี่ผมเฮ็ดเองครับ ครับ ก็สิเอาเหยื่อใส่เลยเด้อครับพี่น้องครับผม ใส่เลยครับ ไปครับพี่น้องครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ ว่าผมสิใส่ให้เบิ่งจักหลังสองหลังเด้อครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องครับผม เพื่อว่าจะได้ไปหากินอยู่แถวบ้านเฮาเนาะครับพี่น้องครับ ไปเลยครับพี่น้องครับผม หมายใส่เฮาก็สิแบบนี้เด้อครับพี่น้องครับ พี่น้องถ้าไปใส่อยู่นำบ้านนำอิหยังก็ให้เบิ่งหมายแบบนี้เด้อครับพี่น้อง แบบนี้ครับผม แล้วก็สิใส่ไปนี่เด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ยาวไปเลยครับพี่น้องครับผม ติดตามรับชมเลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องก็จะได้แหวกหญ้าออกเด้อครับผม ก็สิใส่ให้เบิ่งจักหลังเด้อครับพี่น้องครับผม ครับ ก็เอาหันปากตัวนี้เด้อครับพี่น้อง หันเข้ามาหาเจ้าของเด้อครับพี่น้องครับ ใส่แบบนี้ครับพี่น้องครับผม วางลงเลยครับ แล้วก็เฮ็ดให้มันเสมอ เฮ็ดให้ง่าข้างล่างนี่ครับ ให้มันเสมอกับดินนะครับ นี่ครับ ให้มันเสมอกันกับดินที่เฮาวางไว้ข้างล่างเด้อครับพี่น้อง นะครับ วางไว้จั่งซี้เลยครับพี่น้องครับ แล้วก็เฮาเบิ่งว่าอย่าให้อิหยังไปตันเด้อครับพี่น้อง นี่ครับผม วางไว้จั่งซี้เลยครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ หาหญ้าปกเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าคนจะมาขโมยครับ ครับพี่น้องครับ แบบนี้นะครับผม อย่าให้อิหยังมันตันหม่องปากเขาเด้อครับ ครับ แบบนี้ครับผม เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ อีกหลังเด้อครับ ว่าผมจะใส่หม่องนี้ครับผม แบกหญ้าออกเด้อครับพี่น้องครับผม เบิ่งเลยครับผม หันปากเข้ามาหาเจ้าของจั่งซี้เด้อครับพี่น้องครับ ครับ วางลงเลยครับ แล้วก็เฮ็ดให้มันเสมอเด้อครับ หม่องทางเขาอย่าให้มีหยังไปกีดขวางทางนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าปลาไหลมันสิหาฮูเข้าไปกินเหยื่อครับผม ครับพี่น้องครับ เสร็จแล้วครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ส่ำนี้แล้วครับ ก็หาหยังปกไว้เด้อครับพี่น้องครับผม หาหยังปกไว้เด้อครับ ว่ากันขโมย กันขโมยครับพี่น้อง ครับผม แบบนี้แหละครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนเด้อครับพี่น้องครับ ค่ำแล้วครับผม พบกันมื้ออื่นเช้าเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะก็สิพามายามตุ้มดักปลาไหลที่ใส่ไว้เมื่อวานนี้เด้อครับพี่น้องครับผม ไปติดตามรับชมด้วยครับพี่น้องครับ มื้อนี้ว่าเฮาสิหมานคือบ่หมานเนาะครับพี่น้องครับผม ไปเลยครับพี่น้องครับผม ฮอดหมายเด้อครับพี่น้องครับผม ลุ้นกันเลยครับ ว่าเฮาจะหมานบ่หมานเนาะครับพี่น้องครับผม หลังแรกครับ โอ้ คือเป็นยังไงท้องสิวะ โอ้โห พี่น้อง ใส่บักเอฟเลยพี่น้องเอ้ย สองตัวครับผม สองตัวครับพี่น้อง พี่น้อง หลังที่สองเด้อครับ ลุ้นนำกันเด้อครับพี่น้องครับผม หลังที่สองครับ หลังที่สองเลยครับพี่น้อง อย่าง โอ้พี่น้องครับผมหมานครับมื้อนี้ครับผมหมานครับพี่น้อง มาครับพี่น้องอีกหลังสามด้วยครับ หลังสามครับ หลังสามเขาครับพี่น้อง หลังสามเขาครับ ครับผม หลังสี่กับยูนี่ด้วยครับพี่น้องครับ หลังสี่ครับพี่น้อง ทางกับสิสั้นเนี่ยด้วยครับ โอ้เข่าครับพี่น้องครับ เข่าครับมาครับพี่น้องหลังที่หาครับผม ลุ้นกันด้วยครับ ลุ้นกันเลยครับพี่น้องครับ หลังที่ห้า โอ้หลังที่ห้าก็ได้ครับผม หลังที่ห้าได้ครับพี่น้องครับ ที่หกด้วยครับพี่น้องครับ ลุ้นกันเลยครับผม ลุ้นกันเลยครับ อันนี้ว่าเข่าด้วยครับพี่น้อง ว่าเข่าครับผม ว่าเข่าครับ เจ็ดด้วยครับพี่น้องครับลุ้นกันเลยครับ ได้ตัวด้วยครับพี่น้องครับ ได้ตัวครับผม ได้ตัวนึงครับ กันเลยครับหลังที่แปดด้วยครับ หลังที่แปดครับ หลอกไม้เขาด้วยครับพี่น้อง หลอกไม้บ่เข่าครับผม บ่เข่าครับพี่น้องครับ นะครับหลังที่เก้าด้วยครับพี่น้องครับ หลังที่เก้าครับผมลุ้นกันเลยครับ โอ้โดนครับ ถือครับพี่น้องครับหลังที่เก้าเข่าครับผม ใส่เล็กครับ เข่าครับผม มาครับพี่น้องหลังที่10แล้วครับพี่น้องครับผม คือเป็นหลังสุดท้ายครับ หลังที่ 10 บ่เข้าครับพี่น้องครับผม หลังที่ 10 บ่เข้าเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาสรุปยอดให้เบิ่งเด้อครับพี่น้องครับผม ใส่ตุ้มดักปลาไหล 10 หลังเด้อครับพี่น้อง ได้ปลาไหลแปดตัวครับพี่น้องครับผม มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ เด้อครับพี่น้องครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะแหน่เด้อครับพี่น้องครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแหน่เด้อครับพี่น้องครับผม ก็โดนๆ เทื่อลงเทื่อเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าบ่มีเวลาเด้อครับพี่น้องครับผม ก็อย่าเพิ่งเบื่อผมเด้อครับพี่น้องครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำแหน่เด้อครับพี่น้องครับ ก็เป็นช่องยังบ่เติบโตปานใดเด้อครับพี่น้อง ก็สิได้หาเอาคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ มาให้พี่น้องได้รับชมครับ มาให้เป็นแนวทางการอยู่หากินแบบอีสานบ้านนอกเฮาเด้อครับพี่น้องครับผม กับมื้อนี้ก็มันๆ อยู่ครับพี่น้องครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะแหน่เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็คำว่าสวัสดีครับ